ตำบักหุ่งหนวดหมึกเพีย ตาแซ่บบ่ หมึกเด้งๆ เลย ฮ้อนๆ หนองคาย 41 องศา มื้อนี้ฮ้อนคัก สวัสดีพี่น้อง พบกับโอมอีกแล้วกับปะไปเลาะ มา ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตำหนวดหมึกเนาะ ตำบักหุ่งหนวดหมึกเพีย ตาแซ่บบ่ ครกใหญ่เลยพี่น้อง ตำเพื่อพี่น้องทุกคนเลยเด้อเพีย ครกใหญ่ก็บ่ทั่วถึง มา เสร็จแล้วนี่มีเส้นหมึกดำนำเนี่ย เส้นหมึก กินหมึกก็ต้องกินเส้นดำเนาะ เนี่ย บ่ได้กินข้าวปุ้นนะ เป็นเส้นดำ เส้นหมี่ดำอะ เส้นหมึก มา ก่อนอื่นเฮาก็จะมาฆ่าคาวก่อนพี่น้อง อากาศฮ้อนๆ หนองคาย 41 องศา มื้อนี้ฮ้อนคัก มีแฮง มีแฮงละ มาลุยเลยตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแซ่บๆ แบบตำเองเลยพี่น้อง ตำหนวดหมึก บอกเลยว่าแซ่บ ตำหลายๆ เพื่อพี่น้องละ หมึกเด้งๆ เลย ยอด ฮ้อนครับมื้อนี้พี่น้อง เส้นดำ แซ่บ อากาศร้อนมาก ฮ้อนอบอ้าวอีหลี มาพี่น้อง อู้ กำลังแซ่บ ฮ้อน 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 แมงวันหลายคัก สดๆ นำกันพี่น้อง สดๆ นำกัน ตำบักหุ่งกินได้ทุกมื้อ เมื่อคืนก็อยากกินตำบักหุ่งคือหยังนี่ ไปเบิ่งในติ๊กต็อก โอ้ คนกินเต็มเลย แมงวัน มาแล้ว แมงวันกับอาหารทะเลนี่เข้ากันดีคัก แซ่บแซ่บพี่น้อง ซุ่มกันเด้อพี่น้องเด้อ พากันเห็นจักโมงเนาะบัดนี้เนาะ น้ำลายไหลบ่ ยั่วๆ นำกัน ไปไกลเด้อจ้า แมงวันมักหลาย ปลาหมึกนี่ โอ้ แซ่บพี่น้อง ฮ้อนนี่นี่ กินอยู่กลางเดิ่นเลย ลมบ่มีจักเม็ด บ่น่าเชื่อ ไปไกลๆ เด้อแมงวัน หลายแท้ บ่เป็นอันกินนะพี่น้อง แมงวันหลาย มันมักทะเลเนาะ ไปกินเลย แซ่บ โอ้ย ไปดู แมงวันหลายฮะ มาพี่น้อง ขาข้าว ดับร้อน ดับร้อน มีแฮง มีแฮง <coughs> มีแฮงเด้ อย่าไปอยู่ไกลร้านก๋วยเตี๋ยวดิ เขาเอาหมี่แห้งมาให้ดิ มือบ่ถนัด ปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆ เลย ถ้าฮ้อนแบบนี้เนาะ แช่น้ำกินเลยมื้อหน้า บ่ไหวพี่น้อง อาจเป็นลมได้เด้ ความฮ้อนเนาะ ฮ้อนคัก ฮ้อนคัก ตำบักหุ่งก็แซ่บ <coughs> กินไปบ่นไปพี่น้อง สูดให้อากาศ สดชื่น มาพี่น้อง มื้อนี้ก็พอส่ำนี้เนาะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ ไปละพี่น้อง กับเมนูตำหนวดหมึกแซ่บๆ กันเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชม ปะไปเลาะเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย